เด้ ผู้เพิ่นสิมาไหว้พระไหว้ธาตุพี่น้อง เต็มสูบ เอามองก็เจ้า
ถอดรองเท้าก่อน
ถอดรองเท้าก่อน ตรงนี้มองถอดรองเท้าเลยพี่น้องเพิ่นว่าให้อันใส่รองเท้าขึ้นไปเนาะแม่เนาะ ถอดรองเท้าลูกแล้ว
อ่ะ เย็นให้
มึงดูพี่น้อง เฮ้ย หลับตา สุดสายตา ยอด พระธาตุองค์ใหญ่ บ่แม่นพระธาตุองค์ใหญ่เนาะบ่ผิดพี่น้อง พระธาตุยังใหญ่อีหลีครับผม เอาบุญไปฝากลุงป้าเด้อ นะลุกขึ้น ลุกขึ้นไหม มันนะ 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 บ่ฮ้อนเด้พี่น้อง เย็นเย็นแม่ อันนี้เพิ่นเนาะแม่เนาะ บ่ฮ้อนขาเลยเด้ มันนะ มันนะ มันนะ
ธรรมดาคือสิฮ้อนเนาะ
เออ ว่าเป็นตาฮ้อนแต่บ่ฮ้อน เพิ่น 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 เย้
นี่คืออีแม่นี่ลูก ย่างอ้อม
มา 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 มา
มา จ้า ทุจ้า ยกมือไหว้ก่อน ทุจ้า ทุจ้าก่อน
ทุจ้าแล้ว
ทุจ้าเร็วๆ
ทุจ้า ทุจ้าเนาะ ทุจ้า เห็นบ่เพิ่นเฮ็ดน่ะ เร็ว ทุจ้า พี่น้องเมื่อกี้พอถ่ายบ่ทันนะ ย่างสามรอบแม่นบ่แม่
ก็ได้รถหนึ่ง
มันนะ มันไหน มันนะ มันนะ
ดึงแมสออกแล้ว
ดึงแมสออกเมื่อกี้นี่พี่น้อง มันหายใจบ่ออกอะไรวะ แน่นบ่ เอ้า
ไป ย่างนะแม่
มีทางหลังเลยพี่น้อง
ไปไป
ทางหลัง
จ้า เอา มันไม่ได้นะ
ไงเขาอีหลีเลยพี่น้อง เอาพี่น้อง หลังจากย่างสามรอบเรียบร้อย เกือบตายพอกับลูก <laughs> วันนี้แล่นมานี่บัดนี้ มันจะมาขึ้นบันไดนี่พี่น้องวันนี้ คนมึนนะ ตีละครั้งดิลูก เอ๋ อาสิไปตีละครั้งเว้อ อาสิไปตีละครั้งเว้อ อุ้ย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  ไปไหน ไปไหน อาสิไปตีละครั้งเว้อ วันนี้น้องมานามาไหว้ธาตุเด้อจ้า วันนี้น้องมานาสิเอาบุญไปฝากลุงป้าเด้อจ้า ว่าดู เร็ว เจ๊
สาธุ สาธุ
ครบสามรอบแล้ว
สาธุ ขอให้น้องมานาโตมาเป็นเด็กดีของพ่อของแม่ สาธุ ขอให้พระคุ้มครอง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองครอบครัวของเรานะคะ ขอให้สิ่งร้ายๆหายไปจากชีวิตครอบครัวเราด้วยเถิดเนาะ สาธุ ธุจ้า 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 ยกมือไหว้ก่อน ยกมือไหว้พระธาตุก่อน ธุจ้า ให้พี่น้องเห็น อันนี้ค่ะ ทั้งลูกทั้งผัวเลย กันหมดค่ะ โอเคค่ะ มันนี่แม่จะเอาดอกไม้ไปวางก่อน
ครับ บ่เวียดไทยพี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวมาเป็นจังสิไหว้ทีหลัง
มีอะไรน้ำกันแล้ว
โอเค ไปยังน้องคนแม่ ยังน้องคนแม่ ข้าเจ้าให้เอามาไว้ ดอกบัวว่างมานี่ แดดก็สุดยอดเลยพี่น้อง ขนาด 4 โมงแล้วมั้งเนี่ยนะแม่
ไป ไปลูกไป
ไป <laughs> มาหน้าย่าน <laughs> เบิ่ง เบิ่งลูกข่อย เอา พี่น้อง
มาไหม
มาไหม เร็ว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  เพิ่นย่าน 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 พี่น้อง <laughs> ตี ตี ตี
นี่แม่จะพาตี น้องย่าน
ย่าน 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 <laughs> คนบ่เคยเห็น ไป
กอดคอยังแน่นเลย
ไปพี่น้องสวัสดีครับผม วันนี้ก็ออกมาแล้วพี่น้องว้าแดดร้อนร้อนนั่นบ่ อันธาตุพนมทั้งหลังบ่เพชรนะพากันมานั่งเล่นอยู่ เขาเจ้าแบบเพชรเป็นซุ่มให้นั่งเล่นไหมไปพี่น้องเฮา ย่อยๆยัง แล่นน้ำข้นหน่อยจนว่า เมียแอเล่
โอ้ยสิตายน้ำแม็กเนี่ยพอแล้ว หายใจบ่ออกพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
มานะ
ฮ้อนมาแล้ว
เนี่ยกับคำพอดีเลยมันคือแจ้แจ้ แจ้ไอ้ <laughs> เมียบ่ลูก
สุดยอดบ่มีเหนื่อย
อ๋อ วันนี้ก็มาหอดเฮียนซ่านบ้านซ่องแล้วครับผมก็ไปแวะตลาดมา สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ อันนี้มันหยัง โอ้บักแตงโม แตงโมกับบักแคนตาลูปพี่น้องเลย หัวหน้ามักหลายมากอันแคนตาลูปอันนี้นะ นี่มาอ้างพี่น้องนี่ <laughs> เบิ่งพี่น้องลูกไป ยังไง ยังงันมักของเล่นของผู้ชายเลยพี่น้องมึงดูเนี่ยเพิ่นมักกันบ่ อันนี้เขาเอิ้นนั่นจักล้อละทีเนาะ รถหกล้อว่ะพี่น้อง <laughs> บ่แม่น10 ล้อเด้หกล้อ อันที่แรกก็มีถุงยางมีหยังเรียบร้อยแล้วแต่ว่าขี่ให้นางเด่น แม่เพิ่นซื้อให้ดอกแค่ขั้นจักบาทผมบ่เพชรก็บ่ได้ถาม อ้าบ่ได้ล่ะ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็อยากเล่นแล้วเพิ่นก็ยู่เล่นอยู่ในรถนั่นแหละ ยู่กลับไปกลับมาในรถใหญ่เพิ่นน่ะมาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้บัดนี้ นางมนต์ได้หยังมาโอ้ยไม่หยังเนาะบัดนี้ ขาไก่ตัวละแบบนี้เนาะ บ่ได้ไก่ ตัวบ่ใหญ่คือเก่าล่ะพี่น้อง ไปต้มน้ำปลากินนะตอนนี้ ไก่ตัวบ่ใหญ่ ตัวละเท่าไหร่นะ230 บาท 230แล้วก็ผักสารพัดผัก ผักนี่ครับ แล้วอันนี้ผักเสริมนะพี่น้องอันนี้ผักเสริม ผักเสริมคือเก่านะแล้วก็ ผักสลัด นี่ของแซ่บ ผักซีลาวบอกว่าเพจบอกว่ากันเจ้าไปตลาดจะซื้อไม้ข่อยเลยข่อยมักมักเลยพี่น้องผักซีลาวเนี่ยของกินแซ่บสุดยอดกินกับลาบกับกล้วยกับหยังแซ่บหลายอยู่เต็มถุง โอ้เพิ่นมาได้เนาะโอ้ <laughs> ข้าวเหนียวบ่ได้ซื้อยากเพราะว่านั่งกินอยู่ริมโขงแม่ข่อยเดินมาบอกเพิ่นเอาห่อมานำเด้อแม่เด้อข่อยเสียดายอันที่เฮากินอยู่ริมโขงกันนะ บ่ไปเลยบอกว่าเอามาเด้อเอามาเด้อของข่อยจะอย่าไปกินเด้อข่อยเดี๋ยวเมียกินอยู่เด้อดอก ได้เขาแล้วก็มันยัง เอาที่เด็ดอีกแล้วพี่น้องที่เด็ดอีกแล้ว ป๊าด พี่น้อง ของแท้เลย แล้วก็ไปเอาออกให้เบิ่ง นี่แหละอีสานบ้านเฮา คันเลียดก็เลียดสดๆ อันที่เมื่อวานบ่าวเพชรรีวิวให้เบิ่งน่ะ มันบ่ พี่น้องถามว่าสิได้กินลาบก้อยแล้วเนาะ บ่แม่นเด้อพี่น้อง เพิ่นซื้อเครื่องในมาซื้อ แต่มันก็ได้เฮ็ดคือกันน่ะนะ นี่บีของแท้ เลือดกับบี ควันน่ะ ใส่ไปในพี่น้อง เนี่ยของแท้เลยวันนี้ บ่าวเพชรบอกสาวมลจัดให้ ลาบก้อยให้เขาแล้วพี่น้อง เอ้ย เฮ็ดสุกเฮ็ดดิบก็จัดไปแล้วบัดนี้ แต่ว่าไปกับน้ำลายแตกก็สิขอลาบจักหน่อยเด้อพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ที่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ ต่อไปนี้คนเฮาโอกาส ต่อสู้ต่อไปนะพี่น้อง ตราบยังมีชีวิตอยู่ สวัสดีครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ